อาจารย์คะถ้าเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเขายิ่งโกหกไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะ เราจะมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงคะโอเคครับหมายถึงว่าถ้าเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วเขายิ่งโกหก เราจะมีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงครับ จัดการกับความร้อนรนของตัวเองจัดการกับความไม่ถูกใจของเรานั่นแหละครับ นะเขาจะโกหกก็ปล่อยให้เขาโกหกไปเขาโกหกมันก็เป็นกรรมของเขานะ มันไม่ใช่กรรมของเราเขาโกหกมันก็บาปที่เขากรรมที่เขา เขาโกหกเราได้แหละ แต่เขาโกหกตัวเองไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้น เขาจะพูดอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไปจริงไม่จริงก็ช่างเขาไม่สนใจเราแค่ อย่าไปร้อนรนตามเขา อย่างที่ผมบอกไปสภาพแวดล้อมมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดไปขอให้ใจเรานิ่งสงบก็พอ เพราะฉะนั้น เราประคองใจตัวเอง ไม่ต้องไปคาดหวังจากคนอื่นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องถูกใจเราจะต้องนู่นนี่นั่นได้ดังใจเรา หรือแม้กระทั่งว่าเขาจะ มีพันธะผูกพันกับเราก็ตาม แต่เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังกรรมใครกรรมมันเขาทำอะไรไว้เขาได้รับกรรมอย่างนั้นแน่นอนส่วนเรามีหน้าที่เดินหน้าของเราบนเส้นทางของเราแก้ไขมันด้วยตัวเรานี่แหละแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวเราส่วนถ้าตรงนั้นเขาหันมา support ช่วยเหลือหรือเขามาแก้ไขก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรแล้วก็ไม่ต้องไป ร้อนรนกับการที่เขาจะทำดีหรือไม่ดีจะพูดโกหกหรือพูดความจริงไม่ต้องไปร้อนรนเราก็แค่รับฟังแล้วก็วางไว้ จริงก็ดีไปไม่จริงก็ ปล่อยผ่านไม่ต้องไปเก็บมาใส่ใจว่าเฮ้ยฉันรู้นะว่าเธอโกหก ไม่เอา นะครับก็ประคองใจตัวเองอย่าให้มันเศร้าหมองอย่าให้มันไปรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกใจมันไม่ดีเลยเธอโกหกฉันฉันไม่โอเคฉันไม่ชอบเลย ไม่ต้องนะครับเขาทำอย่างไรก็กรรมของเขามันพฤติกรรมของเขาเราจะไม่ร้อนรนกับเขานะ